สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ รถปี หกหนึ่ง นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและผานห้านะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลยนะคะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยน้ำมันรั่วซึมไม่มีนะคะ ตัวนี้รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ รถใหม่มากๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สีตามสายเลสยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ รอยแกะท่อนไม่มีนะคะ สีเดิมเลยค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ พร้อมใช้ทุกระบบเลยนะคะ ตัวนี้ มาดูชั่วโมงการใช้งานค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ใช้งานน้อยมากๆค่ะ รถสวยสภาพนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เกียร์ shuttle ที่มือค่ะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดขับก็แนะนำเลยตัวนี้ไม่ไม่ควรพลาดแน่นอนนะคะ เพราะว่าสะดวกมากๆนะคะ ก็คล่องตัวค่ะตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆเลย มาดูสีสันรอบๆคันกันค่ะ สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ไม่เน้นเก็บสีนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ใครที่หาอยู่ สี่สิบ แรงม้าค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ในราคาสุดคุ้มแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ใครที่มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ จะรู้ว่ารถที่ร้านแบบสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นรถที่คัดมาแล้วว่าสวยนะคะ แล้วก็ดีแน่นอนนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ พยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนไม่ไม่สะดวกมาดูก็โอนจองกันได้นะคะ รถสวยสามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้ค่ะ ตัวนี้ถ่ายจากสินค้าจริงเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านยาง กระทะล้อค่ะ สีเดิมทุกจุดเลย ยางหน้ายางหลังนะคะ สภาพดีทั้งสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงเท่านั้น กระทะล้อสีเดิมทุกจุดเลยนะคะ รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ด้านยางนะคะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้ สวยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานแล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมไม่มีรอยแกะนะคะ สีเดิมนะคะ พี ที โอ ใช้งานน้อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยเลยตัวนี้ นางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ พยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูนะคะ ก็สามารถดูจากการรีวิวได้เลยนะคะ มาพร้อมผานห้าตาช้างค่ะ ใบยี่สิบสองนะคะ ตัวนี้ใบเต็ม ผานสวยมากค่ะ นี่ค่ะ รถใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้ใครที่สนใจคันนี้นะคะ แจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยตคห้าสามแปดสี่นครพนมนะคะ ก็ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้แน่นอนนะคะ ชัวร์เลยนะคะ ก็ท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าก็สามารถโอนจองได้ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เหลือก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะยางดีทั้งสี่เส้นนะคะ สภาพสวยเลย นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ พยายามซูมให้ดูใกล้ๆทุกจุดเลยนะคะ นี่ค่ะ รถสวยมากนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย สี่สิบ แรงม้านะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดหน้าและผานห้าตาช้างนะคะ พร้อมลงไร่ลงนาเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ท่านใดที่อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้าก็โอนจองได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนที่เหลือรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ ตัวนี้เก็บมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูสินค้าก็โอนจองได้ค่ะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ ใครที่ แนะนำญาติหรือว่าคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ก็มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้กันค่ะ รถสวยนะคะ นี่ค่ะ ดูสีใบมีดหน้ายังไม่หลุดเลยนะคะ ตัวนี้